เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มเถอะนะ วางกายให้สบายวางใจให้สบายฟังไปด้วยน้อมสำเนียก สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆการสูดลมหายใจยาวผ่อนลมหายใจยาวหรือว่าสูดลมหายใจสั้นผ่อนลมหายใจสั้น พยายามสร้างความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเรา อารมณ์วิ่งเข้ากระทบปลายจมูกของเรามีความรู้สึกรับรู้อยู่นั่นแหละเขาเรียกว่าสติรู้กาย ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า สัมปชัญญะมีความรู้ตัวทั่วพร้อม จนเป็นอัตโนมัติจนเอาไปใช้รู้เท่าทันการเกิดของใจรู้ลักษณะของใจ หรือว่าวิญญาณในกายของเรา ความคิดที่เกิดจากใจความคิดที่เกิดจากอาการของใจซึ่งเรียกว่าขันธ์ห้ามีวิญญาณตัวสุดท้ายตัวใจนั่นแหละเข้ามาครอบครอง ส่วนกายเขาเรียกว่าส่วนรูป ส่วนความคิดเขาเรียกว่าส่วนนามธรรม ทำอย่างไรเราถึงรู้เท่าทันตรงนี้เราถึงให้มาเจริญสติ ทุกอิริยาบถจนเอาไปใช้รู้เท่าทันรู้ไม่ทันตั้งแต่ต้นเหตุ เราก็พยายามหยุดพยายามดับพยายามควบคุมใจใหม่ๆก็อาจจะอึดอัด เพราะความเคยชินตัวใจชอบเกิดชอบเที่ยวชอบปรุงชอบแต่ง ขันธ์ห้าก็มาปรุงแต่งใจอันนี้เขาเกิดมานานเขาหลงมานาน เราก็ค่อยอบค่อยลมค่อยข่มค่อยวิเคราะห์หาเหตุหาผล จนชี้เหตุชี้ผลจนรู้เท่าทันรู้ทันจนใจคลายออกจากขันธ์ห้า ซึ่งเรียกว่าคลายความหลงหลงในความคิดหลงในอารมณ์ ภาษาธรรมท่านเรียกว่าแยกรูปแยกนาม วิปัสสนาไม่ใช่ไปนึกเอาวิปัสสนารู้แจ้งเห็นจริงนี่แหละท่านถึงเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความ เห็นรู้แจ้งเห็นจริงเห็นใจคลายออกจากความคิดหงายออกจากความคิดเพียงแค่เริ่มต้น ความเห็นถูกทีนี้เราก็ตามดูตามรู้ตามเห็นความเกิดความดับเห็นการเกิดการดับซึ่งเรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าในกายของตัวเราเอง ถ้าเราไม่เห็นอยากที่จะเข้าใจ เพราะว่าปัญญาโลกีปัญญากิเลส เขาปิดกั้นเอาไว้เขาก็หาเหตุหาผลเหมือนกันเขาก็มีเหตุมีผลเหมือนกัน กำลังสติของเราจะมีเหตุมีผลเพียงพอชี้เหตุชี้ผลตามทำความเข้าใจ ได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของแต่ละบุคคลมันพร่ำสอนใจของตัวเองอยู่ตลอดเวลาถ้าสอนตัวเองไม่ได้อย่าไปเที่ยวให้คนอื่นเขาสอนไม่มีประโยชน์อะไร เราพยายามหมั่นสอนใจเอาพรหมวิหารเข้าไป พร่ำสอนใจของเรามีความแข็งกระด้างหรือว่ามีความอ่อนโยนถ้ามีความแข็งกระด้างเราก็พยายามปรับสภาพใจของเรา ความเห็นต้องแยกได้เสียก่อนถึงจะเห็นถูกถ้าแยกไม่ได้เนี่ยยังเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด ถ้าแยกได้ถึงจะเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วตามดู แยกได้ยังไม่พอต้องตามดูรู้ให้ทุกเรื่องอีกตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ความรู้ตัวของเราพลั้งเผลอได้อย่างไร ใจของเรามีความกังวลมีความพุ่งซ่านได้อย่างไร เหตุเกิดจากภายนอกหรือว่าเกิดขึ้นจากข้างใน เหตุจากภายนอกเราพยายามแก้ไขภายนอกด้วยดับข้างในด้วย ก็ต้องพยายามกันนะ การพูดง่ายอยู่โลกแต่การกระทำการลงมือการวิเคราะห์ต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรความขยันหมั่นเพียร ยิ่งคนที่มีอานิสงส์บุญเก่า ของเก่าเยอะๆเป็นบุคคลที่มีความเสียสละเป็นบุคคลที่ฝักใฝ่สนใจเป็นบุคคลที่มองโลกในทางที่ดีใจก็จะไปได้เร็วได้ไวใจก็จะปล่อยวางได้เร็วได้ไว เราก็ต้องพยายามแต่ก็ไม่เหลือวิสัยกิเลสมารต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกันแม้แต่ตัวใจยังหลอกตัวเองเรียกว่าจิตมาร มันก็หาสิ่งดีๆมาหลอกมาปกมาปิด นอกจากกำลังสติปัญญาของเราจะค้นคว้าชี้เหตุชี้ผลจนใจยอมรับความเป็นจริงยอมจำนนได้นั่นแหละ เขาถึงจะ ยอมปล่อยยอมวางยอมปล่อยยอมวางยังไม่พอเพียงแค่การเกิดของใจแล้วก็ไปดับไปหยุดอีก ดับให้สั้นลงสั้นลงสั้นลงจนกว่าจะถึงตัวใจ การทำบุญให้ทานศรัทธาทุกคนนั้นมีกันเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว แต่การเจริญสติต้องพยายามกายวิเวกเป็นอย่างนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้ อยู่เดียวเราก็รู้ใจของเราอยู่หลายคนเราก็รู้ใจของเรามีความสุข เรามีความเกียจคร้านละความเกียจคร้าน เพิ่มความขยันหมั่นเพียรการสังเกตการวิเคราะห์ อยู่คนเดียว ทำภาระหน้าที่ของเราให้จบ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมากิเลสเกิดขึ้นกับเราสักกี่เที่ยว ใจของเราส่งออกไปภายนอกสักกี่เรื่อง เราตามรู้รู้แจ้งเห็นจริงหรือเปล่า สติปัญญาไปเกิดทำหน้าที่แทนใจได้หรือไม่ ส่วนมากเราก็ได้แค่ควบคุมใจของเราก็สงบสงบโดยการบังคับเอาไว้หรือบางทีเขาก็สงบโดยธรรมชาติถ้าเขายังไม่ได้แยกได้หงายขึ้นมาก็เหมือนกับของที่คว่ำอยู่ ถ้าแยกหงายขึ้นมาเราก็จะมองเห็นความเป็นจริงชัดแจ้งขึ้น แล้วเราก็ค่อยละเพียงแค่การเกิดของใจนั่นแหละเขาเรียกว่า ถ้าไม่เกิดก็ไม่หลงถ้าไม่หลงไม่เกิด แต่เขาเขาเกิดมาสร้างภพของมนุษย์มาปิดกั้นตัวเขาเอาไว้ในส่วน ที่เรามองเห็นด้วยตาเนื้อไอ้ส่วนตัวใจนั้นเกิดเกิดดับดับปรุงแต่งความคิดนั้นปรุงแต่งใจอยู่ตลอดเวลานั่นแหละขนาดเขายังไม่ได้ไปสร้างภพสร้างชาติอีกนะ ขนาดเขาอยู่ในภพของมนุษย์ เราต้องไปดับความเกิดอีก ใจก็จะค่อยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากระดับหนึ่งละกิเลสได้ใจของเราก็เบาโล่งโปร่งอีกระดับหนึ่ง ใจ ก็จะปล่อยก็จะวางได้เร็วได้ไวขึ้นไม่ว่าพระว่าโยมบัญชี งานสมมุติท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารให้รอบรู้ในโลกธรรมในสิ่งที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว กายของเราทำหน้าที่อย่างไรทวารทำหน้าที่อย่างไร โลกธรรมที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว ปัจจัยสี่ต่างๆที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวยังประโยชน์ของสมมุติให้สมบูรณ์แบบ กายก็จะอยู่ดีมีความสุขใจก็จะอยู่ดีมีความสุขเป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของคนอื่นหลวงพ่อก็ได้เป็นแค่เล่าให้ฟัง ถ้าพวกท่านไม่ไปทำให้ปรากฏขึ้นที่ใจก็ยากที่จะเข้าถึงจุดหมายปลายทางได้เพราะว่าความจริงมีอยู่สัจธรรมมีอยู่ ที่พระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบออกมาเปิดเผยเรื่องของชีวิตหลักของอริยสัจความเกิดความดับท่านสอนเรื่องไตรลักษณ์สอนเรื่องอัตตาอนัตตาสอนเรื่องสมมุติวิมุตติสอนวิธีการดำเนินให้เข้าถึง เข้าถึงแล้วท่านถึงบอกให้เชื่อมันมีอยู่เป็นหลักวิทยาศาสตร์เลยทีเดียว หลักของศาสนาส่วนทางด้านรูปธรรมเราก็ทำความเข้าใจเคารพสมมุติไม่ยึดติดสมมุติแล้วก็ยังสมมุติให้เกิดประโยชน์จนกว่าจะหมดลมหายใจ อันนี้ก็ใกล้ถึงงานกฐินของเราวันที่ยี่สิบหก วันที่ยี่สิบห้าก็เป็นวันรวม วันที่ยี่สิบหกก็จะเป็นวันทอดถวายญาติโยมท่านใด มีพริกเกลือเกลือปลาร้าผลไม้หลักไม้อยากจะเอามาร่วมก็มาร่วม หรือว่าญาติโยมท่านใด อยากจะมาตั้งโรงทานก็มาตั้งโรงทานได้ตลอดเวลาหลวงพ่อก็เปิดโอกาสให้กับทุกคน ส่วนทางวัดก็ให้ตั้งโรงทานทุกวันใครไปใครมาก็จะได้ ไม่ได้ลำบาก เวลาหิวมาก็มีที่ทานข้างนอกก็มีข้างในก็มี นี่ได้ตั้งโรงทานกันจะให้ตั้งโรงทานกันไปตลอดส่วนพระเราชีเรา ก็มีอะไรก็ช่วยกันทำ ส่วนโรงผัก ที่ปลูกผักน้ำลด ลงถึงพื้นแล้วก็ลงมือปลูกผักได้เลยจะได้ให้พี่ให้น้องของเราได้อยู่ดีมีความสุขได้มีผักรับประทานกัน เข้าโรงทาน ทุกคนก็จะได้อยู่ดีมีความสุขส่วนพระเราชีเราก็พยายามเอานะเอาเราวันนี้เขาจะเรียนธรรมเพียงตัวนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์โตะทำความเข้าใจกันเอานะ